สวัสดีครับ ชาวมิตซูบิชิปาเจโร่และไททันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงระบบ AHB นะครับหรือ Auto High Beam นะครับระบบเปิด ไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัตินะครับผม นะ ปุ่มมันจะอยู่ด้านตรงนี้นะครับนะสำหรับรถรุ่นที่มีนะครับอันนี้มืดนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟดูจะเปิดได้ไหม ครับเปิดไฟฉายให้ดูนะ โอเค นี่ครับ auto high beam ตัวนี้ นะ เป็นตัว A นะครับ ตัว A นี่ ครับปุ่มมันตรงนี้เองครับจะทำงานเมื่อ เราเปิดไฟหน้านะครับเมื่อไฟหน้าทำงานนะครับ จะปิดไฟฉายแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนี่นะครับ ตัว A ข้างบนนะครับอยากกดปิดให้ดูนะฮะ พอกดเปิดไว้จะเป็นอย่างนี้นะครับ ระบบ auto high beam ก็จะมีประโยชน์ใน เวลาที่เราขับรถ ทางไกลมืดๆนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลา เปิดไฟสูงไฟต่ำเวลามีรถวิ่งสวน นะไม่ต้องมารีบไฟสูงไฟต่ำหลบเขานะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะจับแสงไฟด้านหน้า นะครับเมื่อเราเปิดระบบนี้ขับนะครับเวลาทางมันมืดสนิทนะครับ เส้นทางที่สวนกับเรามาไม่มีรถนะครับมันมืดสนิท มันจะสั่งให้เป็นไฟสูงอัตโนมัตินะครับ นะและเวลาที่มีรถสวนมา โดยปกติแล้วถ้าเราไม่มีระบบเนี้ย นะเราจะต้องรีบไฟต่ำเพื่อที่จะไม่ให้ส่องตารถคันที่สวนมาใช่ไหมครับแต่ตัวนี้พอ มีรถสวนมาแสงของรถคันหน้านะครับแสงไฟจากรถคันหน้า มันจับได้นะครับเรดาร์มันจับได้เรดาร์ที่ตัวกระจกนะครับมันจับได้มันก็จะสั่งให้เป็นไฟต่ำอัตโนมัติเลยนะครับและเมื่อรถคันนั้นผ่านไปปุ๊บแล้วทางข้างหน้าไม่มีรถสวนมาอีกแล้วไม่มีไฟส่องสวนมาอีกแล้วมันก็จะเป็นไฟ สูงให้อัตโนมัตินะครับก็ เท่าที่ได้ใช้งานมารู้สึกว่าสะดวกดีมากเลยนะครับเวลาขับ ทางไกลตอนกลางคืนนะเพราะว่าบางทีเราขับทางต่างจังหวัดมันจะมีช่วงที่มันมืดนะครับมืดสนิทเลย นะแล้วเราก็ต้องเปิดไฟสูงเพื่อที่จะให้เห็น ทางได้ชัดเจนขึ้นนะและเมื่อบางทีมันมีรถสวนมาบ่อยเราก็ต้องคอย ลดไฟต่ำให้ บ่อยนะครับตลอดเลยครับมีระบบนี้เราไม่ต้องไปยุ่งเลยครับเพราะว่ามันจะ ปรับสูงไฟสูงไฟต่ำให้เองโดยอัตโนมัติ นะครับผมก็เป็นอีก ระบบหนึ่งนะครับที่ถือว่าอำนวยความสะดวกได้ดีพอสมควรเลยนะครับแต่ถ้าเกิดขับอยู่ในเมืองอาจจะไม่ได้ใช้งานอะไรเพราะว่าในเมืองมีแสงไฟเยอะนะครับแสงไฟตามเสาไฟฟ้า มันก็ ไม่ทำงานแล้ว เพราะว่ามันมองว่ามีไฟส่องมานะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นขับทางไกลต่างจังหวัดกลางคืนเนี่ย ถือว่า มีประโยชน์มากเลยนะครับสำหรับ auto high beam นี้นะครับผม โอเคถ้าสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่ มาเล่าให้ฟังนะครับ ระบบนี้รู้สึกว่าจะมีอยู่ในไททันนะครับไททันตัวที่เป็นตัวที่มีเรดาร์ที่กระจกนะครับ นะ ของปาเจโร่นี้ก็ต้องเอามาทำเพิ่มเอานะครับ มาอัปเดตระบบเพิ่มเอาได้นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มี อะไรมากนะครับผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ